ของเราได้ gate ของเราได้ gate บี สอง นะฮะแต่เราจะเลี้ยวขวาไปนะอันนี้ บี หนึ่ง บี สอง บี เก้า นะไปฝั่งนี้นะฮะ วันนี้เราใช้ตั๋ว Economy นะครับไม่มีเราครับไม่มีบริการเรานะฮะก็เลยต้องมาเข้า gate เลยนะ ประมาณนี้นะครับ ยังเช้าอยู่เลยแต่คนเยอะมากนะครับวันนี้
แต่แต่กลุ่มกลุ่ม กลุ่มสินค้าที่มาช่วยขายอะผมว่าน่าสนใจเพราะอะไรวะ ไอ้ ไอ้ไอ้ที่คอนเทนต์ที่สามารถให้คนคนโอนมาขายได้นะ ชอบส่วนตัว เขาผมอยู่กันนะ
ที่บอกมันบอกแล้วเฮ้ยมาอะไรสิ้นเดือนรถต่อไปเสร็จไปหมดแล้ว สองคันไม่ได้ต่อนะ ไม่การบินไทยมันบินตรง
นี้เราเดินทางมาถึงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนะครับเป็นครั้งแรกที่เรานั่งเครื่องมาลงที่นครศรีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกัน นี่คือด้านหน้าสนามบินนะฮะนครศรีธรรมราชนะ เดินไม่ไกลนะนิดเดียวครับแป๊บเดียว ดีนะอากาศไม่ร้อนเท่าไหร่
ไปกันไปถึงนู่นแล้วอ่ะ
นี่คือสายพานแล้วกระเป๋านะมีอันเดียวนะ เราต้องรอแล้วกระเป๋าตรงนี้นะ อ่าตอนนี้เราออกมาจากสนามบินแล้วนะครับเราเช่ารถขับของเฮิร์ตนะฮะ เป็นยาริสนะครับขับออกมาเราจะไปร้านโกปี้ก่อนไปที่สาขานครศรีธรรมราชนะฮะ ประมาณยี่สิบกิโลนะ
กูก็เปิดไฟเลี้ยวอยู่นะนี่ยังจะพุ่งมาอีก ให้กูทดสอบประกันหรือไงก็ไม่รู้ เดี๋ยว
ตอนนี้มาร้านโกปีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศภายในร้านกันวันนี้จะมานั่งกินติ่มซำแล้วก็ปากุเตนะที่ว่า ขึ้นชื่อเป็นร้านเก่าแก่นะฮะ อยู่ตรงใกล้ๆศาลากลางจังหวัดนะฮะ นี่คนก็ขนาดวันศุกร์คนยังเยอะเลยก็ ประมาณนี้นะฮะ
วัดเจดีย์สาขา
ตอนนี้เราเข้ามาที่ทางเข้าวัดเจดีย์แล้วนะครับซึ่งระยะทางก็ประมาณเก้ากิโลเนาะจากปากทางมาเนาะ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวขวา
มันเข้าได้หลายทางนะฮะ เราต้องเลี้ยวขวาอีกห้าร้อยเมตร สองข้างทางก็จะมีพวกไก่พวกประทัดแล้วก็ของชุดบูชาไหว้ไอ้ไข่นะซึ่งมีให้เลือกหลายร้านนะฮะลองลองเลือกดูเนาะแต่ราคาก็จะใกล้เคียงกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปซื้อประทัดก่อน ตอนนี้เรามาแวะซื้อประทัดที่ร้านร้านที่ว่าเป็นร้านใหญ่ ร้านหนึ่งนะชื่อร้านเบาเอนะเป็นร้านเก่าร้านแก่เนาะ เดี๋ยวเราไปซื้อประทัดวันนี้เอาหมื่นนัดพอ เขาจะขายราคาถูกกว่าร้านอื่นนะ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ